เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย T Ning in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะในช่องของทีหนิงเนาะวันนี้ก็จะ มารวบรวมนะคะข้อมูลนะคะ แล้วก็เอกสารที่เรา จะต้องเตรียมเพื่อทำการ กรอกลงไปใน Thailand Pass เนี่ยนะคะ วันนี้หนึ่งจะมาบอกนะคะลำดับขั้นตอนการเตรียมเอกสารว่าใช้อะไรบ้างนะคะ เผื่อว่า หลายๆท่านที่กำลัง plan ที่จะกลับเมืองไทย ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนจะใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ จองโรงแรมนะคะ ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็จะมาแนะนำที่หนิงจองโรงแรมไว้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเรียงลำดับให้ฟังกันนะคะ เรื่องโค้ชเราก็รอต่อไป ถึงแม้ยังไม่ได้ก็ต้องได้แหละ เพราะเราจะบินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพอได้อะไรยังไงเดี๋ยวหนิงค่อยมา ลำดับให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ที่หนิงก็ใกล้จะบินแล้วนะคะ ในวันพฤหัสหน้านี้หนิงก็จะบินกลับเมืองไทยแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาแบบ พูดให้ฟังเนาะจะได้แบบ เป็นข้อมูลดีๆให้กับหลายๆท่านนะคะ เอกสารนะคะ ซึ่งหนิงจะบินพร้อมสามีนะคะ เราสำหรับสามีเนี่ยก็ต้องมี ใบประกัน นะคะ ใบประกันชีวิตนะคะ ซึ่งเขาทำประกันกันอยู่แล้วเนาะชาวต่างชาติเขาก็มีใบประกันอยู่แล้วนะคะ ของหนิงก็จะมีควบคู่มีชื่อของหนิงเข้าไปด้วย แต่ว่าคนไทย ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ เพราะว่าเรามีประกันที่เราสามารถรักษาพยาบาลที่เมืองไทย อย่างเช่นหนิงก็มี อะไรนะเขาเรียกว่าบัตรพยาบาล บัตรโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าอันนี้นายช่างเธอก็หนิงก็มีประกันชีวิตอยู่ร่วมกับนายช่างนะคะ อันนี้ต้องเตรียมแล้วก็ปริ้นมานะคะทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปริ้นออกมาเพื่อเราจะใช้ในการ กรอกนะคะ กรอกตัวเลขนะคะ ตัวเลขของตัว ใบประกันชีวิตเนี่ยลงไปใน Thailand Pass นะคะ แล้วเราก็ต้องถ่ายรูปนะคะ ถ่ายโดยใช้มือถือเรานี่แหละถ่ายนะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดลงไปข้างล่างมันจะมีให้ดาวน์โหลดเนาะ การกรอกเดี๋ยวนี้พามากรอกอีกทีนึง อันนี้พาเตรียมเอกสารก่อนนะคะ ทีนี้มาเริ่ม ของเราเอกสารนะคะ ที่เราต้องเตรียมเริ่มแรกเลยคืออะไรนะคะ เราจะต้อง จองตั๋วเครื่องบินนะคะ เพื่อจะบินกลับเมืองไทยก่อนนะคะ จองตั๋วพอเราจ่ายเรียบร้อยบุ๊กเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ ใบตอบรับมาว่าเราบินเขาเรียกว่าตั๋วเครื่องบินเนาะประมาณว่าเขาตอบรับมาว่าเราบินวันไหน flight ไหนนะคะหมายเลข flight หมายเลขเครื่องบินอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะใช้กรอกนะคะพอมีตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะเราก็มาทำการจองโรงแรมค่ะทีเนี้ยจองโรงแรมเราทราบวันแล้วว่าเราจะบินไปวันไหน ไปถึงเมืองไทยเมื่อไหร่อย่างเช่นหนิงไปบินวันที่ 24 มีนาคมนะคะไปถึงเมืองไทยวันที่ 25 เราก็ต้องบอกโรงแรมว่าเราไปถึงวันที่ 25 เพราะว่าเราจะต้องเข้าพักในวันนั้นนะคะ 1 คืนเพื่อทำการกักตัวแล้วก็ตรวจโควิดนะคะตรวจแบบ PCR นะคะทุกคน โรงแรมเนี่ย เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะเว็บไซต์ของ Thailand on Tour ก็ได้นะคะมันจะขึ้นมาเป็นโรงแรมชา plus ชา Extra Plus นะคะก็จะขึ้นมา Bangkok นะคะกรุงเทพมหานครพัทยาชลบุรีในเขต ต่างจังหวัดเขาก็จะมีไล่ให้ลงมาเราก็อยากพักที่ไหนนะคะเราก็ระบุลงไปนะคะคลิกลงไปมันก็จะขึ้นโรงแรมมาให้ว่าเราอยากพักเขตไหนตรงหนิงก็ดูนะคะตรงดอนเมืองสาทรหรือสุขุมวิทนะคะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะหนิงที่หนิงจองโรงแรมเนี่ยหนิงติดต่อไปโทรศัพท์ไป ก่อนหน้าคือ2โรงแรมที่หนิงจะมาจองโรงแรมนี้นะหนิงติดต่อไปที่โรงแรมแถวดอนเมืองก่อนเพราะว่าอยู่ ใกล้พี่ชายมากที่สุดนะคะพี่ชายอยู่รังสิตแถวเมืองเอกเนาะก็ใกล้มากที่สุดไปมาโทรไปเขาก็หนิงคิดว่าจะจองแล้วก็จ่ายโดยใช้โอนแบบแบงก์ของไทยเนาะ เอาไปเอามาโทรไปเขาบอกว่าจองในเพจในเว็บไซต์เลยค่ะจองในเว็บไซต์เลยนะคะก็เลย เราคิดว่าแบบ พนักงานจะแบบ ช่วยเหลือเรามากกว่านี้นะคะก็คือ การใช้ให้บริการเนาะหนิงประทับใจแบบแต่ละโรงแรมเนี่ยคือแบบการให้บริการเลยนะถ้าแบบเขาบริการดีเนี่ยเราแบบ คือประทับใจแบบ เนาะ งานบริการอะนะแล้วก็หนิงติดต่อไปที่สาทร ก็เช่นเดียวกันคำตอบเดียวกัน แล้วปุ๊บนายช่างไปดูแบบไล่ดู รัชดาภิเษกแถวรัชดา ก็เลยอยู่ใกล้พี่ไหมอะไรเงี้ยหนิงก็ถามพี่ชาย อยู่ไม่ไกล20กว่า20 21 22นาทีมาถึงว่างั้นพี่ชายจะมารับเนาะ วันที่26หนิงออกจากโรงแรมพี่ชายจะมารับ ก็เลยโทรติดต่อไปที่โรงแรมนี้ดูนะคะ ที่ไม่ได้โทรพอดีหนิงไปเจอเว็บไซต์ของโรงแรมนี้นะคะใน Facebook เนาะเดี๋ยวหนิงขึ้นให้นะคะBangkok Chada Hotel นะคะหนิงก็เลยเขียนไปถามเขา เขียนไปถามเขานะคะ ว่า คืออยากติดต่อโรงแรมเกี่ยวกับห้องพักเข้าพักกี่คนค่าอะไรเงี้ย1ท่านนะคะสำหรับราคาโรงแรมนี้ราคาดีมากเลยนะคะทุกคน1ท่าน 3,900 บาทนะคะ แต่ ถ้า2ท่านเนี่ยมันก็จะอีกราคาหนึ่งบางทีเขาก็จะลดหลั่นให้มานะคะ ปกติแล้ว2ท่านมันจะบวกเพิ่มเนาะถ้าเป็นราคานี้ก็จะอยู่ที่ 6-7,800 เนาะ2คนแต่ว่า น้องเขาส่งแพ็กเกจมาให้นะคะว่า นี่นะคะพอถ้าจองก่อนวันที่7พอดีหนิงจองวันที่5เนาะจองก่อนวันที่7ราคาจะลดให้500บาทนะคะอะไรเงี้ยน้องเขาก็เขียนตอบมาพอดีนายช่างนั่งไปนั่งมาในคอมเธอบุ๊กไปเลย2คนก็จ่ายไป200ยูโรเนาะ ราคานี้นะคะ200ยูโรก็ประมาณ 7,000 นิดๆเนาะแต่ราคาไทยอาจจะเป็น 6,999 อะไรเนี่ยแหละค่ะทุกคนเพราะว่าถ้ายูโรมันก็จะคูณจำนวนบาทไปอีกเนาะ ทีนี้เนี่ยก็ จองทำในช่างก็จองจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งพวกเราจองใน Agoda นะคะก็เว็บไซต์พอเราจองปุ๊บจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก่อนที่ทุกคนจะทำการจองโรงแรมนะคะเนี่ยเน้นย้ำอย่างหนึ่งอ่านรายละเอียดข้างล่างให้ดีๆนะคะว่า ในแพ็กเกจทุกอย่างเนี่ยเราจ่ายไปหมดไหม อย่างเช่น มันจะต้องมีรถไป รับเรานะคะ ที่สนามบินมีค่าตรวจโควิดนะคะ รวมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ ค่าโรงแรมโรงแรมนี้มีข้าว เช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะมีข้าวเช้าเที่ยงเย็นสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนเดี๋ยวนี้จะเอาภาพให้ดูเนาะสำหรับภายในแต่ว่ามาโปรโมทให้ฟังเพราะว่าเขาก็ให้บริการดีตอนที่หนิงโทรไปติดต่อเกี่ยวกับThailand Pass ที่ลงไปนะคะน้องเขาก็ช่วยหานะว่าเจอแล้วค่ะเจอแล้วส่งไปแล้วนะคะ เราก็กลัวว่าเรายังไม่นั่นเนาะเพราะว่าขั้นตอนแรกอะโรงแรมจะต้องตรวจก่อนว่าเรา จ่ายอะไรเรียบร้อยมีใบส่งใบเสร็จหรือยังที่เราลง Thailand Pass ไปนะคะ โอเค ก็ได้โรงแรมนี้นะคะ ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะพอเราจองโรงแรมเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะคะทางอีเมลเนาะที่เราบอกไปเราก็จะได้ ใบตัว Booking ID นะคะเป็นหมายเลขเพื่อที่จะเอามากรอกในThailand Pass เราอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ต้องถ่ายรูปตัว ที่เราได้รับเนี่ยนะคะถ่ายรูปหรือเราปริ้นออกมาแล้วเราก็ถ่ายนะคะ ว่าเราจ่ายจองเรียบร้อยมีทั้งหมด เรียบร้อยนะว่าไม่ได้ขาดอะไรเพราะว่าบางโรงแรมอาจจะไม่ได้ระบุว่าเราจะต้องไปจ่ายค่าตรวจอีกทีหลังก็ได้นะคะถ้าไม่อ่านดูมันเราอาจจะผิดตกหล่นผิดพลาดได้นะคะเพราะว่าเขาจะต้องดูว่าเราจ่ายครบทุกอย่างหรือยังเนาะ โอเคนี่เรื่องโรงแรม ตัวสำคัญนะคะก็คือ ใบรับรองการฉีดวัคซีนของเราซึ่งที่จะต้องเอาไปกรอกเนี่ยก็คือต้องฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วนะคะ2ครั้งนะคะที่เยอรมันก็จะมีเล่มแบบนี้นะคะซึ่งบันทึกให้เราว่าเราฉีดไปกี่ครั้งแล้ววันไหนฉีดอะไรนะคะตัว ฉีดก็จะอยู่ตรงกลางเนาะว่าเราฉีดอะไรของหนิงก็ฉีดตัว BioNTech เนาะ2ครั้งแต่ว่าใน BioNTech เนี่ยใน Thailand Pass นะคะไม่เขียนคำว่า BioNTech นะเขาจะเขียนว่า Comirnaty นะคะก็กรอกจึ๊บกดเข้าไปกรอกเข้าไปว่าเราฉีดไปวันไหนเข็ม2วันไหนเข็มเรามีเข็ม3เราก็สามารถ ใส่เข็ม3ไปได้นะคะหนิงว่าถ่ายแค่ตัวนี้ใส่อันเดียวนะแต่ว่าเราหนิงอันนี้มันจะชัดเจนมากกว่าถ้าเราได้ใบตัวนี้เพราะว่าหมอจะให้เรามาหลังที่เราฉีดวัคซีนเนาะเขาจะปริ้นให้เรามาตัวสแกนเนี่ยนะคะตัวโค้ดเนี่ย บาร์โค้ดเนี่ยนะคะ แล้วหนิงก็เลยใช้หน้านี้นะหน้าเนี้ย มันจะเป็นแผ่นอันนี้หน้านี้มันจะบอกว่าเราฉีดครั้งที่เท่าไหร่เข็มไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะชัดเจนมากกว่านะคะหนึ่งถ่ายหน้านี้นะ หน้านี้ตรงถ้าใครอยู่ที่เยอรมันนะคะก็จะมีใบนี้เนาะจากนั้นบาร์โค้ดนะคะบาร์โค้ดก็ถ่ายแค่ตรงบาร์โค้ดนะคะอย่าให้เห็นตัวหนังสือตัวอะไรเนาะให้เห็นแค่บาร์โค้ดชัดๆนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมขาวๆครอบแต่ว่าตัวหนังสืออื่นห้ามถ่ายนะคะบาร์โค้ดต้องถ่ายให้ชัดเจนนะคะเราจะได้ดาวน์โหลดลงไปถ่ายชัดเจนเห็นชัดเจนเห็นหน้าชัดเจน เขาจะได้แบบบาร์โค้ดในตัวนี้นะคะมันสามารถพอสแกนปุ๊บมันก็จะเห็น ได้ครบได้เร็วนะคะถ้าเรามีบาร์โค้ดก็จะยิ่งดีนะคะ3ครั้งก็เตรียมไว้เลย3ใบหนึ่งเอาไว้พร้อมพรับเรามีเล่มนี้ด้วยฉีดครบ3ครั้งเราก็โหลดใส่เพิ่มลงไป นะคะ ลืม <laughs> สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง 3 วันหรือ 72 ชั่วโมงนะคะ เราจะต้องตรวจแบบ PCR นี่ต้องมีใบตรวจโควิดด้วยนะคะ ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมง พวกนี้ก็จะไปตรวจกันวันที่ 22 นะคะ ก็จะมี จ่ายไป 120 ยูโรนะคะ ของที่เยอรมันเนาะ ก็ประมาณ เกือบ 6,000 บาทเนาะ 2 คนนะคะ เราก็ต้องมีใบนี้เพื่อที่เขาจะตรวจเราที่ เมื่อถึงสนามบินแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันจะต้องถือไปด้วยทุกอย่างเตรียมอยู่ในมือเรานะคะ เพราะว่าถึงสนามบินแล้ว เจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจเอกสารเรานะคะ ทุกคนคะ เตรียมทุกอย่างให้อยู่ในมือเรียบร้อย อันนี้ ขั้นตอนการกรอกหนิงจะพามาทำอีกทีนึงเนาะทุกคนเนี่ยเป็นเอกสารข้อมูลเอกสารก่อนนะคะ อุ้ย บ่าย 3แล้ว เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน ยังไงก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับหลายๆท่านนะคะ ไว้เจอกับใหม่ <laughs> ไว้เจอกับ T Ning in Germany ใหม่นะคะ ต่อไปจะ in Thailand แล้วนะคะ ตื่นเต้น มีความสุข จะได้เจอ แม่สักทีคิดถึงมาก <laughs> ตอนนี้เราก็รอโค้ดก่อนค่ะ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกท่านสุขภาพแข็งแรง <laughs> Wir sehen uns nächstes Mal. Bye bye. Tschüss.